ครับสวัสดีครับ วันนี้ที่ขอนแก่นนะครับ วันนี้มาเปิดควายนะครับ เปิดราคาควายแม่ลูกนะครับ แม่สูงร้อยสี่สามบวกนะครับ ทับเจ้าไม้ผ่านวันที่สิบเอ็ดมกรานะครับเพิ่งผ่านรอบวันที่สิบเอ็ดมกรา ลูกตัวเมีย ตัวที่ติดกับแม่เป็นลูกเก้าเจริญ ครบวันที่สิบสี่มกราสามเดือนนะครับสิบสี่มกราครบสามเดือนพอดีนะครับ ครับ ลูกตัวเมียนะครับ ลูกตัวเมียลูกเก้าเจริญนะครับ ลูกตัวเมียลูกเก้าเจริญ อายุสามเดือนวันที่สิบสี่มกราที่ผ่านมานะครับ แม่สูงร้อยสี่สิบสามบวกนะครับ ลูกตัวที่สามเข้าท้องทับเจ้าไม้ ผ่านรอบวันที่สิบเอ็ดมกรานะครับเพิ่งผ่านรอบหนึ่งรอบนะครับ แม่ลูกเปิดราคาไว้ที่ สามแสนนะครับ แม่ลูกเปิดไว้ที่สามแสน ราคาต่อรองกันได้นะครับ สนใจติดต่อศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ ฟาร์มมงคลชัยนะครับ